สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านวันนี้พบกับรายการสวัสดีเกมเมอร์ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการย้าย FiveM นะครับผม ก็คือปัญหาเกี่ยวกับ พื้นที่ไม่พอต่างๆนานา มันก็สามารถแก้ได้นะครับผม โอเค เรามาดูกันเลย ถ้าปกตินะครับสำหรับคนที่ลง FiveM เนี่ย แล้วอยากรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ให้กดด้านซ้ายตรงนี้ครับผม แล้วก็พิมพ์คำว่า FiveM นะ จากนั้นกดคลิกขวา Open File Location ครับ จากนั้นถ้ามันขึ้นตรงนี้ปุ๊บ ก็ให้กดคลิกขวา Open File Location อีกรอบ อันนี้ก็จะเป็นตัวเกมที่เราเข้าประจำนะผมดูข้างบนนี้ ดูจอใหญ่ก็ได้ ของผมอยู่ใน App Data นะผม แล้วอยากรู้มันอยู่ในไดร์ไหนกดตรงนี้รอบหนึ่งครับ แล้วก็กดมันก็อยู่ตรงนี้นะครับ กดย้อนกลับไปแค่นี้ครับ ก็จะกลับมาที่เดิม ผมมาอยู่ในไดร์ C ตรงนี้เลยนะครับผม เราจะย้ายนะครับ ให้เราย้ายทั้งหมดเลยนะผม ให้คลิกขวาครับกดคัดนะ จากนั้นครับเราก็เลือก drive ที่เราจะไป drive ที่เราจะไปนะ ผมจะเป็นเลือกเป็น drive D แล้วกันนะครับ เพราะว่าพื้นที่มันเยอะ ผมสร้างโฟลเดอร์ไว้ละ แล้วก็กดวางนะผม แค่นี้ครับง่ายๆ สั้นๆนะครับผม ไม่มีอะไรยาก โอเค โหลดเร็วโหลดช้าอยู่ขึ้นอยู่กับกิกะไบต์ตรงบนนี้นะครับผม ถ้ายิ่งเข้าเซิร์ฟหลายเซิร์ฟนะครับ มันก็ยิ่งเยอะนะครับผม โอเค เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะ 50% แล้วครับ โอเคมา 92% แล้วให้ไวให้ไว ก่อนที่จะไม่ไวครับ โอเค พอโหลดเสร็จแล้วปุ๊บใช่ไหม ตรงนี้มันยังเป็นรูปโฟลเดอร์ ยังไม่มีรูปนะครับเรากดตรงนี้ มาแล้วรูปตัวหนอนก็คือรูปที่เรา ใช้นะครับผม แค่นี้ครับ ไฟล์เราก็จะอยู่ตรงนี้แล้วเราก็สามารถเข้าเล่นได้เลยนะครับผม ไม่มีอะไรมากนะ โอเค ก็ง่ายๆสั้นๆนะครับผม กระชับกระชับหน่อย มาละมันจะโหลดช้านิดนึง เพราะว่าผมเปิดเกมค้างไว้นะ ผมเปิดเกมอีกเกมหนึ่งค้างไว้มันเลยโหลดช้านะ มาเร็วเดี๋ยว โอเคครับตอนแรกๆมันก็จะประมาณนี้แหละ แต่พอมันจับได้ที่ปุ๊บมันก็เร็วแล้วครับมา เอาให้ไวนะผมก็เล่นได้แหละแต่มันช้านิดนึงผมเปิดไว้หลายเกม โอเคเรียบร้อยครับก็ง่ายๆสั้นๆนะครับผม สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับมีคำถามก็คอมเมนต์นะครับผม Discord อยู่ในเกี่ยวกับของช่องผมนะครับ ติดต่อเข้ามาได้หากมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างผมก็สามารถตอบได้เหมือนกันนะครับผมโอเค สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ